ครับ สวัสดีครับรอง ผมอยากทราบว่าเมื่อตำรวจเนี่ยถูกฟ้องล้มละลายจะมีผลอย่างไรบ้างครับ
คือเมื่อข้าราชการตำรวจถูกฟ้องล้มละลายนะครับตามกฎกตลเนี่ย ว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ย ที่ใช้ปัจจุบันนี้ก็คือปี 2567 เนี่ยเป็นฉบับที่
ครับ
2นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในปี 2566 เนี่ย นะครับกฎกตลฉบับนี้ ได้ระบุไว้ว่า จะต้องเป็นบุคคล ที่ศาลล้มละลายมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้เป็นบุคคลล้มละลาย ผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจเนี่ยจึงจะมีคำสั่งให้ออกจากราชการได้ แต่เมื่อปี 2567 เนี่ยได้มีการแก้ไขกฎกตลฉบับนี้นะครับ
ครับ
โดยแก้ไขว่า ต้องเป็น บุคคลที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้เป็นบุคคลล้มละลายทุจริตตามกฎหมายล้มละลายเท่านั้น
ครับ
ถึงจะ ออกจากราชการตำรวจได้ครับ
อืมครับผมแล้วข้อแตกต่างระหว่างคดีล้มละลายกับคดีแพ่งเนี่ยมันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรครับ
คือคดีล้มละลายกับคดีแพ่งเนี่ยนะครับมันมีความเหมือน และแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับหลักๆแล้วเนี่ยผมแยกเป็น 4 กรณี 4 หัวข้อ
อืมสี่ข้อด้วยกันครับผม
นะครับ กรณีที่1เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับความประหยัดเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี ดำเนินการฟ้องร้อง
ครับผม
พูดง่ายๆคือค่าธรรมเนียมศาล
ครับ
คดีล้มละลายเนี่ย กฎหมายล้มละลายได้กำหนด ค่าธรรมเนียมศาลหรือค่าขึ้นศาลเนี่ยอยู่500 บาท
อืม
นะครับต่อหนึ่งคดีนะครับส่วนคดีแพ่งเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย
ถือว่าถูก
เขาคิดตามทุนทรัพย์ในการฟ้องร้องก็คือร้อยละ2นะครับถ้าทุนทรัพย์1ล้านบาทเนี่ย จะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลหรือค่าขึ้นศาลเนี่ยประมาณ 20,000 บาทต่อหนึ่งคดี
อืมครับผม
นะครับ500 บาทกับ 20,000 บาท
โอ้แตกต่างกันเยอะมากครับผม
เพราะว่าล้มละลายเนี่ยจะต้องทุนทรัพย์ประมาณ1ล้านบาทเหมือนกัน
อืมแต่ว่าค่าธรรมเนียมถูกกว่าเยอะเลย
นะครับ ถูกกว่านะครับ
ครับผม
ประการที่2เนี่ย นะครับความแตกต่างกันเนี่ยก็คือ กฎหมายล้มละลายเนี่ย เป็นลักษณะที่ เอาความอาญากับความแพ่งเนี่ย มาอยู่ในกฎหมายฉบับเดียวกัน
ครับผม
ซึ่งหลายคนไปคิดว่ากฎหมายล้มละลายเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องแพ่งอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ในส่วนของกฎหมายล้มละลายเนี่ย นะครับ มันได้เอาความอาญามาใส่และมีอัตราโทษที่สูงกว่าด้วย
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายอาญาเนี่ย อัตราโทษจำคุก1ปีเนี่ย ปรับแค่ 20,000 แต่กฎหมายล้มละลายเนี่ย
อืม20,000 บาทครับผม
อัตราโทษจำคุก1ปีเนี่ยปรับ 100,000 ซึ่งปรับสูงกว่าด้วย
อืม แตกต่างกัน5เท่าเลยประมาณนี้ครับ
นะครับ ค่อนข้างสูงกว่านะครับอันนี้ก็คือลักษณะของกฎหมายล้มละลายและกฎหมายล้มละลายเนี่ยเป็นกฎหมายพิเศษกฎหมายเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนและเป็นการจำกัดสิทธิ เสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะเลย นะครับ ประการที่3นะครับ เกี่ยวกับ การอายัดเงินเดือน
ครับ
นะครับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญของข้าราชการต่างๆนะครับซึ่งกฎหมายล้มละลายเนี่ย
ครับผม
ได้มีบทบัญญัติเฉพาะไว้เลยว่าในกรณีที่เป็นลูกหนี้เนี่ยที่เป็นข้าราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่า ศาลได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ย เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยมีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะได้รับ เงินเดือนบำเหน็จบำนาญ นะครับ แทน นะครับ
อืม
พูดง่ายๆคือ เงินเดือนของเราเนี่ยนะครับ
ครับผม
จะถูก ไปเก็บรวบรวมโดยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเป็นผู้เก็บรวบรวมเพื่อมาแบ่งให้กับเจ้าหนี้ทั้งหลาย
ครับ อืมครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนบำเหน็จบำนาญ นะครับเบี้ยหวัดต่างๆที่มีลักษณะคล้ายกัน แต่ลูกหนี้ซึ่งเป็นตำรวจเนี่ย
ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องขอค่าเลี้ยงชีพ
อืม
ตามฐานะลูกๆกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้
ครับผม
นะครับอันนี้คือประการที่ 3ประการที่4เนี่ย
ครับผม
นะครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติของการเป็นข้าราชการ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจเนี่ย
อืม
เมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุด ว่าเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตแล้วเนี่ยตามกฎหมายล้มละลายแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมายตำรวจเนี่ยจะต้องมีคำสั่งให้ออกจากราชการเสมือนหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยได้ลาออก
ครับ อืม
เพื่อรับบำเหน็จบำนาญต่อไปครับ
ครับผม แล้วอย่างงี้หลักเกณฑ์ของการถูกฟ้องล้มละลายเนี่ยมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างครับ
คือหลักเกณฑ์ในการฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลายนะครับ ตามกฎหมายล้มละลายแล้วเนี่ยมันมีอยู่3ข้อหลักๆข้อที่1เนี่ย
ครับ ครับผมข้อที่1ครับ
ลูกหนี้คนนั้นเนี่ยจะต้องมีหนี้สินล้นพ้นตัว
หนี้สินล้นพ้นตัวครับผม
พูดง่ายๆคือ มีหนี้สินมากกว่า มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน
ครับผม
นะครับประการที่2เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย
ครับผม
จะต้องเป็นหนี้เจ้าหนี้เกินกว่า1ล้าน
เป็นหนี้เกินกว่า1ล้านนะครับ
แต่ถ้าเป็นบุคคลแต่ถ้าเป็น นิติบุคคล
นิติบุคคลครับผม
จะต้อง เป็นหนี้เกินกว่า2ล้าน
เกินกว่า2ล้านสำหรับนิติบุคคลนะครับ
ประการที่3เนี่ย หนี้เงินนั้นเนี่ย จะต้องอาจ คำนวณได้อย่างแน่นอนชัดเจน ก็คือเป็นหนี้ที่คำนวณได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงิน
ครับ
นะครับ แต่หนี้ละเมิดเนี่ยไม่ใช่
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ครับผมแล้วจำเป็นหรือไม่ครับว่าจะต้องทำการฟ้องแพ่งก่อนฟ้องคดีล้มละลายครับ
ไม่จำเป็นครับคดีล้มละลายเนี่ยเป็นลักษณะกฎหมายเฉพาะอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามันครบหลักเกณฑ์ทั้ง3ข้อ 1.
ครับผม
มีหนี้สินและพ้นตัว
ครับผม
2. เป็นหนี้เจ้าหนี้เกินกว่า1ล้าน
ครับผม
ในกรณีเป็นบุคคลธรรมดานะครับ
ครับผม
3. หนี้นั้น เป็นคำนวณได้อย่างชัดเจนแน่นอนเนี่ยนะครับ ฟ้องล้มละลายได้เลย
ยังไงก็จะมีเสี่ยงโอกาสที่จะโดนฟ้องก็โดนปรับเยอะกว่าคดีแพ่งใช่ไหมครับ
นะครับ แน่นอนครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้จะได้สาระความรู้กลับไปแล้วก็นำไปปรับใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้สินด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณรองด้วยครับ